สวัสดีครับ ผมนิกรอุ่นคำนะครับ เป็นพนักงาน ของบริษัท CCS Future System ก็วันนี้เนี่ยจะมา สาธิตนะครับเรื่องกาทัวร์นะครับ ซึ่งบางบริษัทก็จะเรียกว่านาฬิกายาม หรือไม่ก็อาจจะเรียกตัวสัญญาณมอสก็เหมาะสำหรับงานตรวจเช็ค ความปลอดภัยของบริษัทรปภ.นะครับสำหรับ หมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะดูเรื่อง ตัวสินค้าก่อนนะฮะก็ กล่องลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆของ นาฬิกายามนะฮะก็จะประกอบไปด้วยหัวตรวจนะครับ หัวตรวจเนี่ยก็จะมี 3 อย่างนะครับ ก็อย่างแรกคือที่จะได้รับความนิยมก็คือเป็นแท็กนะครับ แบบ แท็กแบบหัวตรวจนะครับ ก็มีอยู่ 3 อย่าง นะตอนนี้นะครับ ก็ อย่างชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น แท็กแบบที่เรา ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็มีขนาดเท่ากับเหรียญ10 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย3 เซนติเมตรอย่างชิ้นที่1นะครับ แล้วก็อย่างชิ้นที่2เนี่ยเป็นแบบสีขาวนะครับ ซึ่งบางทีเราจะเรียกว่าแท็กแบบโดนัทนะครับ ก็ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ มาชิ้นที่3นะครับ อันนี้จะพิเศษนิดนึง นะครับ เป็นแท็กแบบเรืองแสง ก็คือเวลากลางคืนเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้ชัดเจนในที่ที่มืดนะครับ ก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง6 เซนติเมตรนะครับสำหรับหัวตรวจก็จะมีอยู่3อย่างนะครับ แล้วอย่าง ตัว อุปกรณ์ที่จะแนะนำต่อมาก็เป็นบัตรสำหรับการใช้งานนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้งานใน2ลักษณะ ก็คือใช้เป็นสำหรับบัตรกะการทำงานนะครับ ก็อย่างถ้าเป็นบริษัทรปภ.โดยทั่วไปก็จะมีกะกลางวันและกะกลางคืนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ สำหรับ เป็นทำบัตรเป็นบัตรเหตุการณ์ได้ ก็อาจจะแยกเป็นหลายประเภทนิดนึง อาทิเช่นว่าบัตรสำหรับ เวลาเกิดเหตุต่างๆ เมื่อรปภ.ไปตรวจตามจุดตรวจต่างๆ แล้วเกิดเหตุ เช่นว่าน้ำท่วมท่อประปาแตกไฟดับไฟไหม้ข้างทางนะครับ ก็เมื่อตรวจเสร็จ ก็จะใช้บัตรนี้เพื่อระบุว่า เกิดเหตุการณ์ที่จุดนั้นๆมีอะไรบ้าง นะครับเช่นว่าเหตุงัดแงะ น้ำท่วมต่างๆนะครับท่อประปาแตกไฟไหม้ ที่อาจจะลามเข้ามาในหมู่บ้านนะครับอันนี้คือ เกี่ยวกับอุปกรณ์ของนาฬิกายามนะครับ หรือกาดทัวร์นะครับแล้วก็อันนี้จะมาดูภายในกล่องนะครับว่า อุปกรณ์ภายในกล่องจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับ อุปกรณ์อย่างแรกคืออันนี้เป็นแผ่นโปรแกรมสำหรับการใช้งานนะครับก็จะมีให้ไปกับทุกกล่องนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ อันนี้ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว นาฬิกายามนะครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ คืออันนี้ก็ให้รปภ.ถือไปตรวจตามจุดตรวจที่ หัวตรวจที่อยู่ตามที่เราต้องการให้ตรวจโดยปกติแล้วเนี่ย ก็จะประกอบด้วย หัวตรวจนี่ประมาณ 4-5 จุดก็น่าจะเพียงพอต่อนาฬิกายามเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ที่ตรวจหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม นะครับก็อาจจะติด4มุมนะครับก็แค่แล้วก็อาจ